สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอมาทำอะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาเป็นเด็กเกเรหนึ่งวันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราจะใช้ตัวอลิซนี่นะ เพราะว่าชอบมาก มันทำอะไรแล้วแบบปงปังปงปังสนุกมากเลย อันนี้พี่ปอก็ทำตัวใหญ่นะจ๊ะทุกคน ถ้าทำตัวใหญ่แล้วอะทุกคน ผมมันจะยาวมากเลยอะดูสิ โอ้โห คิดว่าราพันเซลนะคะทุกคน ดูดิ โอ้โห ผมยาวมาก นี่ วันนี้โมโหมากเลยทุกคน ใช่ เพื่อนไม่ให้ยืมตังค์ <laughs> เพื่อนไม่ให้ยืมตังค์โมโห ครูก็ให้คะแนนไม่ดีนี่ เตะเลย เตะเพื่อน แค่เงิน 20 บาทไม่ให้ยืมใช่ไหม <laughs> นี่ คนโมโหหิวไงนี่ เตะสักครูใหญ่กระเด็นเลย โอ้โห คือไม่ค่อยได้เล่นแบบว่า แบบนี้นะ คือจะบอกว่ามันสนุกมาก ลองเล่นดูนะ เดี๋ยวเราจะไปแบบว่าสวนสัตว์กันนะทุกคน สวนสัตว์พี่ปอไปดูสัตว์ซิว่ายังอยู่ดีมีสุขหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ สวนสัตว์อยู่ตรงไหนเนี่ย หาก่อนหาก่อน อยู่แถวแถวแถวนี้แหละ เอาปีนขึ้นไป โอ้โห ชุดนี้มันสุดยอดมากเลยนะ ชุดนี้พี่ปอก็ชอบนะ แล้วก็ชุดนินจา โอ้โห กระโดดข้ามนู่นเลยจ้ะ กำแพงเมืองจีนเนี่ยจ้ะ ปุ๊บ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  โอ้โห สุดยอด นี่เลยจ้า สวนสัตว์ เดี๋ยวเราจะมาดูสัตว์สิ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ถามจริงดิอีกทีดิ โอ้ย ปลาโลมาฉัน ถามจริง อลิซ เธอเลวมากเลยนะ เธอใจร้ายมากเลยนะ เธอทำปลาโลมาของฉันเนี่ย อลิซ โอ้ย มีแพนด้าฉันอีก เหลือแต่ลูกตาข้างเดียวแล้วจ้า โอ้โหย เฮ้ย นี่คือแบบว่าสร้างบ้านด้วยกาวลาเท็กซ์หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันพังง่ายจังอะทุกคน เฮ้ยดูดิ ทำไม โอ้โหย ไส้หมีแพนด้ากระเด็นไปแล้วจ้ะ ตัวมันหายไปไหนแล้วอะ โอ้ย อันนั้นปลาโลมาชิ้นส่วน โห แล้วจะประกอบกลับเข้าที่เดิมได้หรือเปล่าเนี่ย ดู มัน เดี๋ยวไปต่อเลย เฮ้ย โอ้โหย หญ้า อุตส่าห์ปูหญ้าไว้กระเด็นเลยจ้ะ นี่ ฟลามิงโก้ของเรา น้องๆตอบถูกด้วยตบมือให้ตัวเองว่า เฮ้ย พี่ปอมคือนกฟลามิงโก้นะ ใช่ มันคือนกฟลามิงโก้จ้ะ อันนี้ช้าง แปรนแปรนแปรน โดนแน่นอน เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันพังง่ายจังอะทุกคน ถ้าใส่ชุดอื่นจะพังไหม ไม่น่าพังเนาะ แต่ถ้าเป็นชุดอลิซ มันคือพังใช่ป่ะ โอ้โห ดูดิ เหลือแต่ลูกตา ช้างน้อย โอ้ย ไปหมดแล้วจ้า สวนสัตว์ของฉัน โอ้ย สวนสัตว์ของพี่ปอไปหมดแล้วอ่ะทุกคน มันดี มันดี มันดีมันดี พี่ปอยังไม่ได้แจกหนูเลยนะ เออ นั่นน่ะดิ เฮ้ย ทำไงอะ ยังไม่ทันแจกสวนสัตว์เลยสวนสัตว์ไปแล้ว หลังนี้ใช่ไหม หลังนี้ขอกันมาเยอะมากเลย เฮ้ย หลังนี้ไม่ได้ขอสิ มีหลังนี้ด้วยเหรอ ถามจริง มีหลังนี้ด้วยเหรอ เออ ทำลายไปเลย ทำลายไปเลย เพราะมันไม่สวยแล้วหลังนี้ ฉันทำลายทิ้งไปเลย โห วันนี้เป็นคนใจร้ายมากเลยนะ อลิซ โห ดูดิ หลังคาปลิวไปหมดเลยทุกคน ยิ่งกว่าพายุเฮอริเคนอีกนะ เฮ้ย มันชอบ เดี๋ยวไปต่อ ไปต่อ ไปหาบ้านหลังไหนดี เดี๋ยวเราหาก่อน เอ๊ะ บ้านหลังไหนอะ หาก่อนนะ จะมาบ้านชายทะเลหาไม่เจอ <laughs> บ้านชายทะเลของฉันอยู่ไหนเนี่ย กระโดดก่อน กระโดด กระโดด เฮ้ย บ้านชายทะเลไม่อยู่แล้วเหรอ อยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ ยังไง บ้านชายทะเลยังไง ฮะ อ้าว อ้าว มีตำรวจมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห แขกไม่ได้รับเชิญ คิดว่าใส่ชุดนี้จะรอดไม่รอดเหรอเนี่ย โอ้โห นี่บ้านนี้ก็ได้ บ้านแฟน เพชร บ้านเรื่องละครสั้นเรื่องอะไร ขอโทษครับ แฟนผมเป็นนางเงือก เออ ไปเลย ไปเลย <laughs> อุ้ย บ้านหลังนี้ทำลายยากมากเลยทุกคน โอ้โห ตำรวจก็จ้องจ้อง เฮ้ย ทำไมไม่พังอ่ะทุกคนทำไมไม่ค่อยพังเลยอ่ะ โอ้ย ถ้าทางหลังนี้จะฉาบด้วยปูน ไม่ก็ทาด้วยกาวตาช้าง โอ้โห พังนิดเดียวเองอะ เออ นั่นน่ะดี สุดยอด โอ้โห ดูน้ำ น้ำปิ้นเลยอะ <laughs> น้ำเหลืออะไร น้ำเหลืออะไร โอ้โห ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาหลังนี้ก็ได้ทุกคน โอ้ย ไปหลังอื่นดีกว่า ไปหลังอื่นดีกว่า โอ้ย ไปทางไหนดี เฮ้ย ฉันลืมไปนี่นา มีร้านกาแฟอยู่ในโรงเรียน ใช่ ฉันสร้างร้านกาแฟอยู่ในโรงเรียน นี่ อลิซ โอ้โหย ทำไมใจร้ายจังเลย โอ้โห เตะกระจุยกระจายเลยแต่ทุกคน โอ้ย ไม่เคยเล่นแบบนี้ก็สนุกดีนะ รู้งี้เอาเห็ดกับแตงโมมาด้วยดีกว่า จะได้เพิ่มความเมามัน ไม่ใช่หรอก เราจะได้โดนไปด้วย <laughs> จริง ใครยังไม่ พายุเห็ดกับพายุแตงโม ใครยังไม่เคยลองเล่น บอกไว้เลยว่าสนุกมาก โอ้ย ต้นไม้ปลิวเลยค่ะทุกคน เอ้ย ลองเล่นกันดู ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะหายไปนะทุกคน ไม่หาย ลองเล่นดู คุย ถ้าอย่างงี้บ้านเพื่อนก็หายด้วยเปล่า <laughs> ไม่หาย ไม่หาย ของเขาเซฟของเขากันไว้แล้ว ไม่เกี่ยวกับเรานะ นี่ โอ้โห นี่ของพี่ปอ ไม่หายแน่นอน ถ้าเราไม่ได้กด เขาเรียกว่าอะไรนะ เซฟอะ ไม่หายหรอก พอจะเล่นใหม่ก็กดโหลดนะจะทุกคน โอ้ย ตำรวจมาอีกแล้ว โอ้โห นี่อะไร นี่ร้านขนมเค้กของพี่ปอนะจ๊ะ ละครสั้นเรื่องอะไร เจ้าสาวม.ปลายหรือเปล่า มาหรือเปล่า ได้มาร้านขนมเค้กหรือเปล่า ใช่ไหม จำไม่ได้ โอ้ย นี่ นี่เห็นว่าคือแบบว่ามีเรื่องราวนะจ๊ะร้านเนี่ยมีเรื่องราวทุกหลังนะจ๊ะขอโทษ <laughs> ใช่ไหมอันนี้เจ้าสาวมาไปใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าสาวมาไป พี่น้องเรื่องพี่น้องใช่ ผู้ชายอะมาหลอกพี่ไงแล้วก็พามาร้านนี้เออใช่แล้วใช่แล้ว เออใช่ใช่ใช่เรื่องพี่น้องไม่ใช่เจ้าสาวมปลายนะจ๊ะโอ้โหดูดิจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปอเออน่าจะจำได้นะ <laughs> ใครจำได้เออใครจำได้ใช่หรือเปล่าใช่เรื่องพี่น้องเปล่าโอเค ไปต่อเลยโอ้โห นี่นี่นี่อันนี้เรื่องอะไรอันนี้เรื่องอะไรอ่ะเร็วตอบ อันนี้เรื่องเพื่อนรักเพื่อนแค้นหรือเปล่า มีหรือเปล่าเรื่องนี้ เพื่อนรักเพื่อนแค้นมีหรือเปล่า <laughs> ทำเองลืมเองละครสั้น FC เรื่องเพื่อนรักเพื่อนแค้น มีหรือเปล่า <laughs> ทำเยอะจัดลืม น่าจะมีแหละที่เพราะว่าน้องๆขอภาค2กันมาเยอะมาก เพื่อนรักเพื่อนแค้นนี่โอ้โหมันมากเลย ก็จะทำเป็นห้องสมุดออกแนวห้องสมุดนิดนึง ใช่ พ่อของนางเอกโอ้ยแต่ตัวละครจำชื่อไม่ได้แล้วนะ พ่อของนางเอกเป็นเจ้าของในที่นี่แหละ ใช่ บ้านรวยไง บ้านรวย แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเพื่อนอีกบ้านจน บ้านจนใช่ พ่อกับพ่อนางเอกกับพ่อโกงอ่ะ คือเป็นแบบแฟนกันมาก่อน โอ้โห ดูดิจำเนื้อเรื่องได้อีก โอ้โห ใช่จำได้แต่งเองต้องจำได้ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้ก็แม่ของเขาก็ได้ตายไปแล้ว อุ้ยน่าสงสารมากเลยอะใจร้ายที่สุด เพื่อนรักเพื่อนแค้นใช่ อย่าลืมดูเรื่องไอ้นี่กันนะทุกคน เรื่องอะไร เรื่องอะไร เรื่องอะไรนะ เดี๋ยวขอนึกก่อน ต้นอ้อกำลังสนุกเลยทุกคน น้องๆถามว่าจะมีอีกกี่ตอน หลายตอนเลยทีเดียวแหละนะ พรุ่งนี้อย่าลืมมาติดตามด้วย ต้นอ้อ แล้วก็เรื่องอะไรอีกสอนอนี้ สอนอกระสือ ตอนที่4กำลังจะมาแล้ว นานเลยไม่เห็นมีใครขอก็เลยไม่ได้ทำไง ไม่มีคนขอเลยไม่ทำเลย กำลังตามหาเจ้าของ อึอยู่เลย สนุกมากเลย โอ้ยทุกคนลองมาเล่นดูนะ พี่ปอยชอบมากเลยอ่ะ โอ้ยได้ทำลายข้าวของเหมือนเป็นเราเก็บกดอ่ะ ใครโกรธใครโกรธน้อง อย่าไปตีน้องนะทุกคน มานี่ถล่มบ้านกันเลย วันนี้แม่บ่นว่าไม่ล้างจานนี่เลย เข้าเกมซากุระเลยทุกคน มาทำลายข้าวของในเกมทุกคน เราระบายหาที่ระบาย อย่าไปหยิกเนื้อตัวเองนะจ๊ะ มันเจ็บ <laughs> ใช่ นี่หาที่ระบายให้แล้วนะจ๊ะ มีเด็กบางคนพี่ปอรู้เลย ใครพี่ปอ เยอะ ใช่ ไม่มีที่ระบายไง ใช่ เอามือตีหัวตัวเองเลยอย่างงี้ ใช่ แล้วอะไรอีก หยิกตัวเองเงี้ย หยิกตัวเองไม่พอหยิกน้อง <laughs> โมโหไงแม่บ่น มาเล่นในนี้ดีกว่า เห็นปะ นี่เห็นปะ มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ถ้าเราไม่กดเซฟแล้วกดเข้าเกมใหม่อ่ะ โหลดมันก็มาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่หายไปไหนจ้า โอเค เหนื่อยแล้ว ทำไปหลายหลังแล้ว แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอ้ย วันนี้ผมยาวสวยมากเลยทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย